ว่าเอ้ย6 โมง
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 เวลา 18:06 น.นะครับ
ขออนุญาตครับ เดินทางไปไหนครับ
มาเดชอุดม
กลับบ้านครับ
ครับ เดี๋ยวขอชมหน่อย
บอกว่ากลับบ้านไปก็เชิญเลยเนี่ย
ได้
เดินทางไปไหนครับกลับบ้านครับเชิญครับก็ดีนะ เชิญไง
เห็นกว้างๆ
มันคือว่ามีหม่องจอด
เอ้าอันนี้มันหน้าโรงเรียนนี่เนี่ยขาวแดงด้วยนี่
เรื่องหนึ่ง
จอดนี่ก็ได้ครับ
ได้นะ เอา ไหนเนาะ
คือบ่เห็นในนี้อีกแล้วโอ้ยกล่องไข่มันเป็นยังไง เดี๋ยวเด้อ
ถ้ามันได้นี่พวกแบบซื่อๆเรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเด้อตีไง
หมวกท่องบ่เมื่อกี้
อ่ะบ่แน่ใจ
หมวกท่องบ่
ผมจะไม่เห็น <laughs> ข้อความอยู่แล้วครับ
หมวกท่องบ่ขึ้นบ่
ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีข้อความ ไม่มีคอมเมนต์ เนาะไม่มีคอมเมนต์ยังไงก็ ชมไปพร้อมกันนะครับเดชอุดมครับวันนี้ ขอลงหน่อย นะครับคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับต้องขออภัยด้วย แต่ก็ชมไปพร้อมกันนะครับ ด่านสภ.เดชอุดมนะครับตั้งสามแยก เดี๋ยวเรามาดู มาชมพร้อมกัน นะชมพร้อมกันสามแยกไฟแดง สุดเส้น24นะครับเดชอุดม ก็มาบ่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยพบนะ ไม่ค่อยพบ มา กับตีใหญ่นะครับวันนี้นะ มีภารกิจด้วยกันนะครับ ช่วงอาทิตย์นี้ก็ เลยมานะครับเวลานี้เป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับก็คับขัน เก็บแล้ว โอ้ เก็บแล้วครับ เก็บแล้วเก็บแล้ว ด่านแตกภายใน2 นาที เก็บแล้วนะฮะ เก็บแล้วหมดเวลา นะ เก็บแล้วนะ เดชอุดมนะครับหมวกทองด้วยนะหมวกทอง เก็บแล้ว หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วท่าน <laughs> เก็บแล้ว นะครับ หมดเวลาแล้วครับ <laughs> พอดีจอดไกลฮะหมวกทองอะครับนะ เดชอุดม นะเวลาเนี้ยมันไม่ใช่เวลาตั้งด่านนะครับนะมันไม่ใช่เวลาตั้งด่าน นะเป็นช่วงเวลาจราจรคับขันนะครับช่วง ที่สัญจรนะครับประชาชนนะสัญจรไปมานะครับช่วงเปิดเทอมวันแรกด้วยแล้วก็ ประชาชนนะ มาซื้อกับข้าวบ้างนะครับนะอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นสามแยกไฟแดงเนี่ย นะครับ นะหมวกทองนะครับ นะ มาตั้งนะครับมาตั้งจุดตรวจนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเวลานี้ไม่เหมาะสมนะครับ นะไม่เหมาะสม ก็แค่ว่าจะมาเยี่ยมชมนะ นะครับเป็นเวลาคับขันนะข้อความเพิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามา ครับ ครับ เจ้าหน้าที่ นะ เลิกอย่างเร็ว เป็นหมวกทองอะครับไม่ใช่จราจรนะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวนะจะนำคลิปนี้นะครับไป นำเรียนผู้บังคับบัญชานะครับ ว่า ในการมาตั้งจุดตรวจนะครับในสามแยกไฟแดงเนี่ยเดชอุดมเนี่ยนะครับได้ มีคำสั่งให้สายตรวจมาตั้งในเวลา 18 นาฬิกาหรือไม่นะครับ นะเดชอุดม นะพอดีผม นั่งรถมาพอดีนะครับก็เจอตั้งนะฮะ ผมกำลังหาที่จอดรถนะครับก็เก็บเลยเร็วมาก เจ้าหน้าที่เก็บเร็วเนาะ <laughs> เก็บเร็วมาก หมวกทองเนี่ยมาตั้งได้ไงเวลานี้ นะครับ ฝากผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับนะสภ.เดชอุดมนะครับ นะฝากผู้บังคับบัญชาดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะครับ นะหมวกทองนะครับมาตั้งด่านในช่วงเวลาคับขันเนี่ย 18 นาฬิกานี่เหมาะสมหรือไม่นะครับแล้วก็เป็นสามแยกด้วยนะครับ นะซึ่งส่งผลเรื่องของความไม่ปลอดภัยกับประชาชนด้วยเรื่องสัญจรนะครับไฟแดงก็ยังเปิดใช้ปกติ นะครับนะแต่ก็ ยังมา เขาเรียกอะไรตั้งจุดตรวจนะช่วงไฟแดงด้วย นะครับ นะ โอเคนะครับเมื่อกี้รถก็ติดด้วยนะครับ นะก็เนื่องจากว่าไฟแดงก็วิ่งนะเจ้าหน้าที่ก็โบกนะครับก็จอดกัน นะครับผม นะโอเคนะครับฝากด้วยนะครับหมวกทอง นะครับสภ.เดชอุดมนะครับฝากท่านผู้กำกับด้วยนะครับ ท่านกำกับดูแลด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ หมวกทองเนี่ยนะครับที่มาจ้างตรวจ ในเวลา คับขันช่วงเวลา 18 นาฬิกานี้เหมาะสมหรือไม่นะครับฝากท่านด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ชม ไลฟ์สดนะครับ ในเวลานี้นะครับวันนี้วันที่ 14นะครับวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ 10 นาทีโดยประมาณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจและเข้ามาชมนะครับก็ด่านแตกภายใน2 นาทีนะครับขอบคุณมากๆครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ หมวกทองตั้งด่านนะครับสามแยกไฟแดงนะครับเก็บกลวยเก็บป้ายรวดเร็วมากครับนะผมแค่เลยมาจอดรถแค่นั้นเอง2 นาทีเรียบร้อยหมดเลย นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับผมธนกฤต วิจิตรรุ่งอรุณกับตีใหญ่นะครับ MHK นะครับสวัสดีครับ